ชาวม้งในจังหวัดกำแพงเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอคลองลาน มีเป็นจำนวนมาก ที่ยังรักษาวัฒนธรรมและประเพณีไว้ได้เป็นอย่างดี จากการสำรวจล่าสุด มีชาวม้งจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน ชาวม้งที่อำเภอคลองลาน มีความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนา ผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับผี มีผีเหย้าผีเรือนหกตน คือผีปู่ย่าตายาย หรือผีบรรพบุรุษ ผีเสาเอก ผีเตาไฟ ผีเตาข้าวหมู ผีประตูและผีนอน และมีความเชื่อเรื่องอื่นๆ เช่น เรื่องผีป่า ชาวม้งยึดถือระบบครอบครัว บุรุษที่มีอาวุโสสูงสุด จะมีศักดิ์เป็นหัวหน้า หรือประมุขของตระกูล มีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจ ขณะเดียวกันผู้อาวุโสจะต้องรับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ของคนในตระกูล มีครอบครัวชาวม้งครอบครัวหนึ่ง และมีเพียงครอบครัวเดียวเท่านั้น ที่ยังรักษาการตีมีดแบบโบราณไว้ได้เป็นอย่างดี และสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ตีมีดตั้งแต่อยู่เมืองจีน จนกระทั่งอพยพมาอยู่ที่ขุนเขาคลองลาน และอพยพมาอยู่พื้นที่ล่างในที่สุดกว่า ยี่สิบ ปี ท่านผู้นั้นคือนายยูเล่งแซ่ม้า อายุ หกสิบสี่ ปี เรียนรู้การตีมีดจากพ่อ พ่อเรียนรู้มาจากปู่ และปู่เรียนรู้มาจากทวด สืบทอดมานานแสนนาน เขาเริ่มตีมีดมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี โดยการใช้เหล็กแท่ง หรือเหล็กแหนบ เป็นวัตถุดิบสำหรับตี เตาที่ใช้ตีมีดของนายยูเล่งแซ่ม้า เป็นเตาแบบโบราณ ที่ใช้ปู้หรือไฟสำหรับเป่าให้เหล็กแดง ทำด้วยไม้เนื้ออ่อน เจาะเข้าไปให้เป็นโพรงกระบอกสูบ และใช้ขนไก่สำหรับเป็นลูกสูบ การสูบเบาแรงมาก แทบไม่ต้องออกแรง เพียงดึงเบาๆก็จะทำให้เกิดลมอัดอย่างแรง ทำให้ไฟลุกอย่างคุโชน เมื่อได้ที่แล้วจึงนำมาใช้ตี มีเทคนิคการตีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คือการทำให้เหล็กอ่อนตัว เมื่อเผาเหล็กให้ร้อนจนแดงแล้ว นำมากลบด้วยแกลบสักครู่ แล้วจึงไปตีใหม่ หรือไปตะไบ จะทำให้เหล็กอ่อนมากขึ้น และนำไปเข้าเล่ม ทำให้มีดมีคมที่ถาวร และคมผิดกว่ามีดทั้งหลาย นายยูเล่งแซ่ม้าเป็นห่วงมากในอาชีพการตีมีดแบบโบราณที่ไม่มีผู้ใดสืบทอด อาจทำให้การตีมีดที่สืบทอดมาหลายร้อยปีต้องสาบสูญไปพร้อมภูมิปัญญาของชาวเขาเผ่าม้งที่จะต้องไร้ทายาทสืบทอดอย่างน่าเสียดายอย่างยิ่ง มีดที่นายยูเล่งแซ่ม้าตีขายขายในราคาถูกทั้งๆที่มีคุณภาพอย่างมาก ขายดีมีผู้มาซื้อตลอดเวลาท่ามกลางกระแสแห่งการต่อสู้แห่งอารยธรรมชาวเขากับอารยธรรมพื้นราบ อารยธรรมชาวเขากำลังพ่ายแพ้ต่ออารยธรรมตะวันตก ใครเล่าจะต่อชีวิตการตีมีดจากนายยูเล่งแซ่ม้าชาวเขาเผ่าม้ง ผู้มุ่งมั่นรักษาวัฒนธรรมการตีมีด ไว้ให้มีผู้สืบทอดการตีมีดต่อไปสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้หญิงยังคงอยู่ที่อำเภอคลองลานนะคะและตอนนี้นี่ขอให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านกันก่อนค่ะช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออยู่นายอยู่เล่น
ค่ะนามสกุล
ไม่ต้องเซมาเลยไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ค่ะเป็นแซ่ม้านะคะ
ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะ
ผมอภิชัยเซโซงครับ
ค่ะก็ท่านสุดท้ายก็คือวิทยากรประจำรายการของเราท่านอาจารย์สันติอภัยราชนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะอาจารย์คะวันนี้นี่เรามาที่นี่เรามาดูเรื่องอะไรกันคะเนี่ย
คือเรามาคลองลานนะฮะเราได้ทราบข่าวว่าที่คลองลานนั้นมีการตีมีดแบบโบราณจริงๆนะครับ
โบราณ
สืบทอดว่าสืบทอดกันมานับร้อยปีตั้งแต่เมืองจีนมาถึงบนภูเขาแล้วมาพื้นราบซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของการตีมีดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราได้มีโอกาสมาชมสิ่งเหล่านี้ ซึ่งวันนี้ยืนอยู่ที่สถานที่จริงนะครับวันนี้ฮะ
ค่ะคุณลุงนี่ก็เป็นชาวชาวเขานะคะเผ่าม้ง
ครับ
ลุงตีมีดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ผมตีมีดตั้งแต่ที่เราอยู่นี่เราก็ตีย้ายมาถึงที่อำเภอคลองลางนี่นะยังไม่มีอำเภอเราตีนี่ได้สามสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะแล้วเป็นมายังไงถึงได้มาทำอาชีพตีมีดตรงนี้คะ
อาชีพนี่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายตีมาก็ พ่อก็ตีต่อไปแล้วก็เดี๋ยวนี้พ่อเสียเราเราผมเป็นลูกชายเขาแล้วก็ ตีตอก เรื่อยๆไปนะ
ตีตีใช้เองด้วย
ที่ถ้าเองก็มีตีให้พี่น้องญาติทุกคนช่วยไปทางงานทางไร่ทางสวนทางไร่ทางนานะ
ค่ะ
แล้วก็เราไม่ใช่เราตีเองคนเดียวเราตีให้แบ่งให้ทุกคนเอาไปใช้ ดีแล้วเขามาบ่อย ไม่ดีเขาไม่มาเราทำให้ดีเขามา
ค่ะ
แค่นี้แหละเราทำอย่างนี้แล้วเขาอย่างว่าเราทำยังไงก็อย่างว่าเราจะทำให้ดีดีทุกคน เราไม่ใช่อะไรต่ออะไรแล้วอีกคนทำมีแล้วก็จะทำให้ดีทุกคนแล้วเอาไปแล้วก็ชมว่าเออทำดี เราทำไม่ดีเขาบอกว่าไอ้นี่กระจอกเขาไม่มาเราก็ทำให้ดีเขา
แล้วเวลาลุงตีนี่ตีคนเดียวไหมคะมีคนช่วยไหม
ไม่มีใครช่วย
ไม่มีใครช่วยเลย
ตากเลยเราตาสักตาเหล็กเราตามเมื่อกี้เราตาเนี่ยเห็นนะ
ค่ะ
มือไต่นี่แหละไม่มีใครช่วยบางที เออ แม่เด็กอยู่ก็แม่เด็กไปช่วยหน่อยแล้วลูกชายแล้วลูกสะใภ้เข้าไปทางไร่ทางนาผมทางเอง
ค่ะต้องถามอาจารย์นิดนึงว่าที่อาจารย์บอกว่าเป็นการตีมีดแบบโบราณแท้ๆนี่โบราณแท้ๆนี่คือหมายถึงอะไรบ้างคะเนี่ย
คือแม้แต่เมื่อกี้เราดูเตาฟู่ของเขานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งใช้ไม้ทำนะข้างในบอกมีขนไก่ลองขยับแล้วเบามากนะครับแล้วก็มี กำลังไฟลดกำลังลมนั้นเหมือนกับที่เราใช้วิทยาศาสตร์เลยใช้พัดลมเป่าอะไรนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็รู้สึกว่ามีวิธีการที่ทำให้มีดอ่อนมีดแข็งให้คมไม่คมเนี่ยนะซึ่ง ช่างทั่วไปอาจจะไม่ทราบนะครับแต่อันนี้เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานับร้อยปีเนี่ยคนจีนเนี่ยคงทราบว่าวิธีตีกระบี่ของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้เป็นอาวุธนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่น่าจะเก็บไว้นะฮะเพราะมันอนาคตอาจจะสับสูญไปถ้ารุ่นนี้ไม่อยู่แล้วนะเราก็ไม่แน่ใจว่า จะมีใครรับภารกิจตัวนี้ไหม
ค่ะ
อันนี้เลยว่ามีแกะว่ายิ่งก็สะสมแน่ๆเราก็จะแกะให้อยู่ให้ช่วยลูกช่วยหลาน
ค่ะ
เอาจิตที่นางให้ลูกหลานทุกคน จะได้ทอดเรื่อยๆไป
อย่างการนำภูมิปัญญาไทยมาใช้เนี่ยอย่างเช่นเตาที่อาจารย์บอกนะคะเตาหรือว่าจะเป็น ภูมิปัญญาที่นำข้าวเปลือกมาทำให้เหล็กอ่อนตัวลงเนี่ยคุณลุงได้เทคนิคตรงนี้มาจากใครคะหรือว่าเรียนรู้เอง
อันนี้อย่างว่าเรามีพื้นไทยนะ เขาเป็นช่างเหล็กตีมีดเขาเป็นลูกน้องไปตีมีดเขามันนี่นาน
ค่ะ
แล้วก็แกะอยู่กันในใจเราอยู่ยังโหสมองเรา
ค่ะ
แล้วที่ไหนแขนแล้วก็จะเอาเองที่ผ่านให้ แล้วก็เราบอกให้ เรานี่เรารู้จักอะไรเราก็ทานให้ทุกคนดูดูเห็นว่าโอ้นี่แน่นอน ไม่ใช่ว่าเออทานนี่ ใช่ไม่ใช่ว่าทานได้ดูเดียวไม่ใช่เราจะให้ที่ไหนนี่นอนเราจะทานให้ดูทุกคน อ่อนแล้วแก่เนี่ยแขนแล้วอ่อนแล้วก็ แทงไม่เข้าแล้วจะเอาไอ้นี่ทานให้ แทงมันสบายหน่อย ไม่เสียสบายอย่าว่าไม่เอาอย่างนี้ทานแล้วก็ตะบายแทนเสียหมดเลย
ครับ
นี่เรารู้สึกกันนี่เขามีเพื่อนคนไทย เขาไม่นี่นานอย่างนี้เราจะเอาใจสายคนไทยนะเราไม่เราเชื่อเขา เราไม่เชื่อเขาเราไม่รู้เราเชื่อเขาจริงเขานี่ตัวที่เขาไม่เป็นจริงเขาเขามันเห็นเขาตาเขา เขาก็นี่นานให้เรา แล้วก็ไล่นี่แล้วก็เป็น ดีใจแล้วโอ้เขานี่คนดี ไม่ใช่มันคงไม่ดีคงดีจริงเขานี่นะเราเราก็เชื่อเขาเราจะเอาไอ้พิสุทธิ์เขาแน่นอน
ครับ
แล้วก็ดีใจเราก็บอกให้ญาติพี่น้องทุกคนพี่พี่น้องๆเลยลูกๆหลานๆเนี่ยแขนนะเอานี่ทานนะเราก็นี่ทานเขาอย่างนี้
ค่ะวันนี้นี่ คุณผู้ชมแล้วก็อาจารย์คงจะได้รู้จักกับการตีมีดจากการพูดคุยกับคุณลุงกันแล้วนะคะต่อไปนี่เราไปดูวิธีการทำจากคุณลุงกันเลยค่ะ
ต่อแดงก่อนนะ
ซักแล้วครับ แล้วผมก็ใช้ <laughs> จ่าย
ผมคนเดียวไม่มีใครช่วยนะผมทำอย่างนี้นะ ทำอะไรก็ไป ตัวใหม่ก็
ใช่ครับ
จับไม่เป็นนะ ไม่เป็นควักออกนะเนี่ย คนอย่างว่าผมตีเองนะ เราตัดไว้สิบตัวนี่นะเราตี ให้คนแล้วก็น้อยๆแล้วก็ แล้วก็ทำ
ที่ทำด้ามทำยังไงเอ่ย ในเมืองก็ใช้ไม้จริง
ใช่มัน
แต่เรื่องวิธีการมันแตกต่างกันวิธีการทำ
ก็ลูกก็ก็ลูก
ต้องต้องเอาคราบอะไรใส่ไหม สีไหมไม่ต้อง ปอกแล้วเอาไปปอก
เออแล้วก็เอานี่
แล้วแล้วอันนี้จะใส่เข้าไปได้ไง
อันนี้ปอกแล้ว แล้วก็เหลาเหลาเหลาไว้แล้วก็ใส่ปอก
กำลัง
ถ้าเป็นทุกนี่ไม่ตีเหล็กนะ
นี่เราเราสายตัวนี้ไม่เข้าเนี่ย
ถ้าเป็นทุกนี่จะไม่เข้า
ไม่เข้านี่ ไม่เรื่องเรื่องเลยไปฟังนี่แล้วไม่เรื่องนะ
อาจารย์คะได้เห็นการตีมีดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะยากยากมากเลย
ถ้าเทียบกับราคานะฮะ
ค่ะ
ผมว่า ราคาเราขายถูกมากแต่ทำทำยากมาก
ใช่ เหมือนกับสุภาษิตไทยที่ว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์หนักกว่าจะตีมได้แต่ร้านนี้ใช้เวลานานมากๆเลย
อืม ครับ ใช้ความอุตสาหะมากเลยแต่ขายขายได้ราคาถูกเพราะฉะนั้นคนทำมีดก็จึงน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อมีดก็อย่าได้ต่อราคาเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ให้ต่อชีวิตของช่างตีมีดให้อยู่ต่อไปให้ได้
และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่หาดูได้ยากมากๆเลยเห็นบอกว่าแถวนี้นี่มีกี่ที่คะเนี่ยที่ตีเหล็กแบบนี้
อืม
ตอนนี้ตอนนี้มี
มีหลายที่เดี๋ยวก็เลือก
หลายที่
ที่ตีแบบโบราณแบบนี้เลยนะคะ
ตี เนี่ยโบราณนี่แหละ
ตอนนี้เลิกหมดแล้วก็
ค่ะ
เลือกตีตีแล้วก็อยู่เวลาถึงเวลา
เหลือแค่ เหลือเท่า
เหลือคนเดียวเหรอคะ
เขาตีไม่ถึงเวลาก็ไม่ตีแล้ว
ก็จะตีแค่เล็กๆน้อยๆใช้ส่วน
อืม
ค่ะ
ตัวไง
ศูนย์ตัว
แต่นี่เต็ม
ตอนนี้ก็ตีขายเฉพาะ
นะคะแล้วก็เป็นแบบโบราณแท้ๆเลย
นี่ผม
นั่นเดิมโบราณอยู่
ค่ะ สุดท้ายนี่ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ อยากให้ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอ ผม <coughs> ก็ขอว่าถ้านักท่องเที่ยวหรือใครผู้สนใจนะครับใครอยากเข้ามา
ค่ะ
บ้านเนี้ยต้องการดูตีเหล็กหรือว่าการแสดงของชาวเขาก็ติดต่อผ่านได้ที่ศูนย์ชาวเขาครับเพราะเรามีการแสดงเผ่าม้งเผ่ายาวเผ่าลีซอมูเซอร์แล้วก็
ค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ค่ะ
เสือภูเขาด้วย
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผ่านได้ครับ
ค่ะ
แค่นี้ครับ
และสำหรับคุณลุงอยากจะฝากอะไรถึงลูกหลานที่อยากจะมาช่วยทำหรือมาเรียนการตีมีดจากคุณลุงอย่างนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงไหมคะ
แล้วก็ ผมก็มีลูกชายคนหนึ่งคนโตนะ
ค่ะ
ทั้งมีทำเป็นแล้วนะเราก็นี่นาให้ทานเราว่าอีทั่ว ยสุทั่วตีมีเนี่ยจีทีตีให้ลูกช่วยให้ลูกลูกหลานทุกคนให้เข้าใจตีมีทุกอย่าง จะให้เขาคนอื่นอย่าไปรู้ถูกเราถ้าได้ทานได้ให้ทุกคนได้เอาไปช่วยแล้วเขาเอาดีเราดีทุกคนแล้วเราจะให้ ลูกลูกเราเราทุกคนนะลูกลูกหลานทุกคนที่จะเป็นทุกคนแล้วก็ขอให้ ต่อไปนี่เราจะให้นี่นางให้ลูกหลานแล้วก็ ตีมีตีอะไรก็ทำเป็นทุกอย่างนะ
ค่ะ และสำหรับอาจารย์คะมีข้อคิดดีๆสำหรับเรื่องนี้ไหมคะ
แล้วก็เหลือไอ้ดักแล้วเลยตีนะให้จะจะให้ตีไอ้ดักยาวๆนั่นเราเห็นไอ้ออกโทรทัศน์
ค่ะ
ไอ้นายคนเทศที่ไหนนะเห็นดักสวยๆแล้วที่หาตีพอนี่
อ่า ค่ะสำหรับอาจารย์เลยค่ะ
การภูมิปัญญาเรื่องการตีมีดนะฮะ
ค่ะ
การตีมีดเนี่ยมันมันเป็นภูมิปัญญาที่ยาวนานมาในตั้งแต่สมัยขุนช้างขุนแผนที่เราเรียนนะครับ ว่าเขาตีกันอย่างไรนะครับและทำเป็นมีดวิเศษมีดศักดิ์สิทธิ์อะไรยังไง
ค่ะ
ซึ่งเหล็กน้ำพี้บ้านเราอะไรลักษณะนี้นะครับ วันนี้เรามาดูของชาวเขา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ย เราก็กลัวว่ามันจะสาบสูญไปจาก จากวงของชาวเขาเสีย โดยเฉพาะชาวเขาเผ่ามงเนี่ยนะครับ จึงทำรายการนี้เพื่อ เพื่อเก็บจารึก เก็บไว้เป็น วี ซี ดี นะครับ ให้คนทั้งหลายได้รู้ว่า
ค่ะ
เขาทำกันอย่างไร และเราจะได้รักษาตรงนี้สืบทอดกันออกไป ถ้าไม่มี ไม่มีคุณพี่ตีอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเขาทำอย่างไร
ค่ะ
และเป็นประวัติศาสตร์ของการตีมีดของชาวเขาเผ่ามงด้วยครับ
ค่ะ และสำหรับหญิงนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้มาเห็นวิธีการตีมีดแบบโบราณแบบนี้ คิดว่า รุ่นหญิงนี่คงจะ มีน้อยคนนะคะ ที่ได้เห็นเต็มรูปแบบแบบนี้นี่ ถ้าไม่ได้คุณลุงนี่เรียกว่าคงจะไม่มีโอกาสได้ดูเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หญิงก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงแล้วก็
ครับ
พี่
อภิชัย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ ที่มาพามาชมการ ตีมีดที่อำเภอคลองลานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็หมดลงอีกแล้วนะคะ คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
有有有有。